เป็นพิซซ่าเตาถ่านนี่ทำมือเลยนะคะ
ใช่ เนี่ยเข้าเครื่องบิน
พิซซ่าทริปนี้นะคะทุกคนคลิปนี้จะพามากินพิซซ่ารัสเซียที่ฮาร์บินค่ะเดี๋ยวถ่ายหน้าร้านดูก่อนก่อนที่จะเข้าไป พิกัดร้านพิซซ่านะคะตรงถนนคนเดินเลย สังเกตเล็งตึกเลยค่ะเล็งตึก เล็งตึกเลย แล้วตรงนี้ก็คือถนนคนเดินนั่นเอง ที่เป็นถนนเส้นที่เรียกว่า เป็นเส้นโรแมนติกก็ว่าได้แล้วก็เป็นถนนคนเดินเส้นที่ยาวมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวถ่ายถนนให้ดูค่ะ
欢迎来到黑龙江省首家冰淇淋店。我是一楼珠宝用户、
ซอยนี้นะคะ ZY Street
欢迎。
จงหยางสตรีท ร้านพิซซ่าของเราคือตรงนี้ นี่ร้านนี้นะคะ เป็นร้านพิซซ่ารัสเซียค่ะ มีขนมหวานด้วยนะคะร้านนี้พนักงานก็พูดภาษาอังกฤษไม่ได้เช่นกัน แต่ว่ามีทั้งภาษาจีนและภาษารัสเซียค่ะ ใน รายการเมนู แล้วก็ราคานะคะ เป็นหยวน พี่ก็ขอดูเมนูหน่อยป่ะ
อ่าได้ เขาก็เขียนไว้เลย
รายการเมนูมาเป็นกระดาษแบบนี้เลย มีภาษารัสเซียกำกับ
โอเค
ภาษาจีน อ้าวก็มีภาษาอังกฤษอยู่นี่ในตรงเมนู
ใช่ใช่
เนี่ยตรงเมนูมีภาษาอังกฤษกำกับ
ใช่แล้ว ใช่เดี๋ยว
214 หยวนมีอะไรบ้าง
พิซซ่าสองเบียร์สามแก้วน้ำหนึ่ง
พิซซ่า2แล้วก็เก๊กฮวย3แก้ว แล้วก็น้ำเปล่า1นะคะ ขออนุญาตเขาแล้วนะคะเป็นพิซซ่าเตาถ่านนี่ทำมือเลยนะคะ นี่ เชฟของเรา กำลังนวดพิซซ่าอยู่เลยค่ะไม่รู้ว่าจะได้กินตอนไหน แต่ก็ต้องอดทนนะคะเพราะว่าทำสดๆเลย ที่ถาดมีแล้วค่ะ นี่ การอบพิซซ่า ใครอ่านภาษารัสเซียออกช่วยบอกทีว่ามันอ่านว่าอะไรร้านนี้ ในเวลาแต่งหน้าพิซซ่าแล้วค่ะ ชีส ต้องบอกว่าพนักงานที่ร้านอ่ะจะพูดภาษาอังกฤษไม่ได้นะคะทุกคน แต่ว่าไม่เป็นปัญหาในการสื่อสารนะคะ What it is? แต่งหน้าพิซซ่า พิซซ่าของเราออกมาแล้วนะคะ นี่ ว้าว เสร็จแล้วหนึ่งหน้า เราสั่งไว้สองหน้านะคะ นี่เขาทำเพื่อเราเลยนะเนี่ย เรียบร้อยแล้วค่ะ กดกระดิ่งแล้ว พร้อมเสิร์ฟ go ไปชิมกัน ถาดนี้ ส่วนถาดนั้นให้เขาทำไปก่อน น้องพนักงานหนุ่มหล่อก็จะพาเราไปเสิร์ฟนะคะทุกคน เอาเก๊กฮวยรอไว้แล้ว ไม่ว่าเราจะกินอะไรเราก็จะมีน้ำเก๊กฮวยเสมอ
เราสั่งไปกี่อันอะ
สอง
อ๋อ
อันนี้คือ
อิตาเลียน ช่างมันเถอะเดี๋ยวนะ
แต่ที่แน่ๆคนละ 200กว่าบาทเองปกติกินเบียร์ที่ไทยนี่ก็200แล้วนะ
มาแล้วนะคะถาดแรก
ก็ไม่ได้คิดตังค์ผิดนะ
ใช่ เนี่ยเขามีบิน
โอ้โหชีสนี่ละยา ชีสแบบ ไม่ใหม่มาก
อร่อยมาก
ของเราแป้งแบบ
อืม
แป้งน่ากินมาก แป้งแบบชีสยืดเขาใส่ชีสให้เยอะมาก อืม ดีมาก
<laughs> ไม่ได้หิวกัน
อือหือ
อืม
คือ ชีสแน่นมาก
อุ้ยดังของเธอ
ชีสแน่นแล้วก็ แป้งมันนุ่ม
มันร้อนๆด้วยแหละ
แล้วก็แป้งมันไม่หนาเกินเนาะ
อืม
แป้งมันไม่ใช่แป้งบางกรอบอะแต่มันก็ไม่หนาเกิน คือแป้งนุ่มมาก แนะนำ เข้าใจแล้วแบบพิซซ่าในประเทศที่เขากินพิซซ่ามันอร่อย
เนาะ
อืม
อันนี้คือ
ซอสมะเขือเทศ
ใช่ไม่ใช่ผ้าเช็ดมือนะ
มันน่าจะอร่อยนะก็อันนั้นน่ะมันบอกว่า
อร่อย
homemade
แล้วเมื่อกี้เขาก็นวดแป้งสดๆ
5 35
ทุกคนเอาช้อนไหม
กินเลย
เดี๋ยวนะ เบียร์นี่แก้วละ35 บาท
ยุยอุ้ย
ฮะ
เอาไปเลยชีส
เนี่ย3หยวน22อ่ะ
ว้าว กินพิซซ่ากับน้ำเก๊กฮวย
กินพิซซ่า and เบียร์
เอ๊ะ ดูยี่ห้อดิ
มันเป็นแก้ว
อ่ะพี่ข้าวเหมือนที่เรากินเมื่อคืน
ก็ร้านข้างๆ
ที่เมื่อวานที่เราถ่าย
ร้านข้างๆไม่ใช่ Habin
เออเนาะเป็น
เบียร์อีกขวดละยี่ห้อ Habin
มันขึ้นว่าฮาบิน
แต่ว่าไอ้ที่เรากินวันแรกอะมันเป็นเบียร์ต้มเอง
ก็ไม่หรอมันแก้วอันเดียวกันเลย
แกะปะ
ใช่ เนี่ย แต่สีอะไรมันก็ยังเหมือนกัน
ได้
ทริปเนี่ยแคลอรี่ balance เดินเยอะ
อืม
แล้วก็กินเยอะ
อะไรนะ
ไม่เยอะเลยเหรอ
แคลอรี่ balance
ไอถ่ายรูปมาให้หน่อยดิ
กดตรงไหน
เอาเดี๋ยวว้าวถาดที่สองนะคะ อ่ะลุย
แล้วอันไหนอันอะไรนะ
หน้านี้มันจะมีพริกแหละ น่าจะแบบมีความเข้มข้นขึ้นลุยเลย
มา กินเลย
จัดเลย พิซซ่า homemade สไตล์รัสเซีย
อู้ร้อน
โอ้ยังเดือดอยู่เลยนะครับ
ออกมาจากเตาร้อนๆเลยแล้วแบบเตาถ่านด้วยนะเมื่อกี้
ใช่คุณดูนะครับน้ำมันยังเดือดอยู่เลยนะครับ
จัดไปพี่
มาพี่ตอง
<laughs> ร้อน
เอาฝั่งนี้เลย
เอานั่นมาดิมีด
เออว่ะ
ไม่เธอต้องเอาจานมาใกล้
ใช่
เออว่ะ
ๆใช่เขาเอาจานมาให้เรานะเนี่ย
เออทำไมไม่ฉลาด อ๋อ
ชีส
อ้าว
อยู่ชิดกัน
ชีสแบบ ชอบความชีสตอนที่เขาใส่ให้ ดูสิ
อันนี้คืออะไรอ่ะ เบียร์เขาอาจจะเกรดดีกว่าก็ได้
อีกหน้าหนึ่ง
ไม่ใช่อันดีกว่าเบซัง
อีกหน้าหนึ่งนะคะ
เนาะรสชาติได้กว่า
ทำเองขายเอง
อืม
แต่อันนี้มันมีกลิ่นพริกอะแต่มันก็แก้เลี่ยนนะ
เนี่ยพ่อเห็นมีชาไข่มุกด้วยนะ
ผมไม่ค่อยชอบกินพริก
ฮะ
เหมือนมีชาไข่มุกด้วย
เอา
<laughs> สวัสดีเบาหวาน
กับเด็ก ชาไข่มุกอ่ะสองแก้ว
กาแฟหนึ่งชาหนึ่ง เมื่อวาน
น้องน่ารักนะ เสียดายน้องพูดภาษาอังกฤษ
เป็นแบบสไตล์เงียบๆ
เป็น introvert ป่ะ
นี่เป็นคนกินพิซซ่าไม่ใส่ซอสนะ
ไม่ได้ เราให้เกียรติเชฟ
ให้เกียรติเชฟ
แต่อันนี้แบบ
เราก็เลยไม่ใส่ซอส
ไม่ไง
อร่อยกว่าพิซซ่าไทยอ่ะ
อร่อยกว่า
ไม่หิวนะ
คือ
ปกติเป็นคน
มันร้อนมันร้อนร้อนด้วยแหละดูดิ
ไม่ ไม่เราไปกินที่ร้านอ่ะ
มันไม่ได้แบบ
มันก็แป้งมันไม่ใช่แบบเนี้ย
อืม
คือหน้ายอมรับนะว่ารสชาติแตกต่างกัน แต่แป้งอ่ะ ที่นี่อร่อยจริงมันนุ่มอ่ะ
มันเป็นแป้งขี้เหร่อ่ะ
แก เขาทำเตาถ่าน
ค่ะ
ใช่
ใช่เนี่ย แต่อันนี้เราเป็น
ก็อบเตาถ่าน
อืมปกติเป็นคนไม่กินพิซซ่าเลย
พิซซ่าอร่อยมาก
ใช่
เพราะว่าเนี่ยปกติชอบกินพิซซ่า แต่เราแบบรู้ว่าแป้งมันอร่อยมากก็
แล้วพิซซ่าไทยมันแป้งมันไม่อร่อยแพงไหมล่ะประเด็นอ่ะ
แต่มันกินกับเก๊กฮวยมันพอดีกันมากเลยนะ แต่พูดนะเดี๋ยวช่องติดเหลือง
อะไรนะ
<laughs> เดี๋ยวช่องติดเหลืองพูดไม่ได้ต้องบอกว่าเก๊กฮวย
ตามหัว
เขาดูไม่ออกเหรอ
ไม่ออกน้ำเก๊กฮวยอันนี้คือน้ำเก๊กฮวยนะทุกคน กินกับพิซซ่าเข้ากันมาก
สองอันคือแบบ
ดูไม่ออก
อ๋อนั่นแหละ
แน่นเนาะ
พอดีเลย
แต่ชอบกินชีสที่แบบเออ
แต่ชีสมันหยุยๆดี
เมื่อกี้ที่เห็นเขาใส่ชีสอ่ะมันก็คือชีส
ชีสแบบ
ที่ไม่ใช่เชดดาร์ชีสอ่ะชีส
มอสซาเรลล่าเหรอ
ชีสปกตินี่แหละ
ก็ใช่เอานะ
ที่ตำแมคโครอ่ะแล้วก็ที่มันเป็นฝอยๆแล้วเอามารอ
อืม อืม อืม
ยายาเธอแบบถุงมือก็มีค่ะ
ไม่เป็นไร ไม่ได้ค่ะลูก
โอเคปิดคลิปนะคะบ๊ายบาย อร่อยมาก แนะนำนะคะพิซซ่ารัสเซียพิซซ่าสไตล์รัสเซียพิซซ่ารัสเซียค่ะที่ฮาร์บินใครมาฮาร์บินแนะนำมากินนะคะ สลับมากินอาหารรัสเซียบ้าง กินอาหารจีนทุกวันอาจจะแบบ
ฤดูกาล11 โมงถึงเที่ยงคืนฤดูหนาวอ๋อ
อาจจะ ชาลิ้นไปหน่อยเพราะว่า หม่าล่าเยอะ โอเคไปค่ะทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะหวังว่าคลิปนี้จะทำให้ทุกคนได้ร้านอร่อยที่ฮาร์บินนะคะ
นี่นะครับทุกคนฤดูร้อนจะเปิด 11 โมงเช้าถึงเที่ยงคืน ส่วนฤดูหนาวก็จะ 11 โมงถึง 4 ทุ่มเท่านั้นนะครับ
ตอนนี้เป็นฤดูอะไร
ตอนนี้ฤดูหนาว
ตอนนี้ฤดูหนาว โอเค ตอนนี้ฤดูหนาวนะคะ
ยังไง
ยังเป็นฤดูหนาวยังมีเขาถือว่ามีสองฤดูไปแล้ว ได้เวลากลับแล้ว